สวัสดีจ้า วันนี้แม่รสนี่ค่ะทำแกงส้มผักกาดค่ะ แกงส้มผักกาดดอกแล้วก็สายบัวค่ะ เอาไว้ใส่ บูชาพระศรีวลีค่ะ นี่ค่ะสายบัวค่ะ แม่รสจะเอาไว้ไหว้พระพรุ่งนี้เช้าใส่สายบัว พระศรีวลีชอบสายบัวแล้วค่ะพรุ่งนี้เช้าแม่ก็จะเอาไป ใส่บาตรใส่ข้าวแล้วก็ใส่ แกงส้มด้วยค่ะ อันนี้ก็ผัดเปรี้ยวหวานจ้า สามีชอบผัดเปรี้ยวหวานจ้านี่ค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ อร่อยมากจ้า วันนี้แม่รสทำให้สามีชิมแล้วค่ะ สามรสจ้าผัดเปรี้ยวหวาน สามีชอบค่ะ อันนี้ก็ไก่ค่ะ ไก่ผัดกระเทียมไม่มียังไม่ได้โรยหน้ามันค่ะ โชว์ยังไม่เสร็จ โชว์ให้ดูก่อนจ้า แม่รสทำจ้า ผัดเปรี้ยวหวานแล้วก็แกงส้ม ใส่หอยค่ะ แม่รสทำให้สามีทานค่ะ วันนี้จ้ะ ดูเองจ้า อร่อยอร่อยจ้า ทำเหมือนร้านอาหารนั่นแหละจ้า นี่เห็นไหมคะ รสชาติได้ใจมากค่ะ ชิมแล้วค่ะ สามีชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่รสก็จะทาน ดูพ่อลูกเขาคุยกันเสียงดัง เสียงดัง วันนี้แกงส้มแล้วก็ผัดเปรี้ยวหวาน แต่ก็จะตักไว้ใส่บาตรแล้วก็ผัด ไก่ใส่กระเทียม แต่เอาเทียมโรย กระเทียมเจียวโรยนะคะ แม่รสจะใส่กระเทียมเจียวโรยค่ะ แต่แม่แม่รสจะตักใส่จานแล้วเอาโรยโรยอีกทีหนึ่งตอนนี้ยัง ตอนนี้โชว์ให้ดูอยู่ค่ะ ตอนนี้โชว์ให้ดูว่าทำค่ะ ทำกินให้สามีแล้วก็ลูกๆค่ะ ลูกๆและสามีทานจ้า เดี๋ยวแม่รสจะใส่จานนะคะเนี่ย อืมลูกชายกับพ่อเขา แม่รสทำอาหารเสร็จแล้วให้สามีทาน ทีนี้ก็จะตักใส่จานนะคะ ใครชอบแม่รสก็ อย่าลืมนะคะ แม่รสก็อย่างนี้แหละค่ะบ้าบ้าบโบ กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบแม่รสก็กดกระดิ่งตามแม่รสนะคะ อย่าลืมนะคะ แม่รสต้องขอพูดขอโทษด้วยพูดอาจจะ ไม่ถูกอ่ะ เขาบอกว่าบางแม่ไปแม่แม่รถไปอ่าอะไรไปเที่ยวพัทยาคนเมียมาเขาบอกว่าแม่รถเป็นคนเมียมาเหรอแม่รถว่าไม่ใช่คนไทย แต่พูดไม่ชัดเฉยๆพูดไทยก็ไม่ชัด พูดอีสานก็ไม่ชัดจ้า เป็นแต่เด็กแล้วค่ะ แม่รถเป็นอย่างนี้แต่เด็กแล้ว พูดไม่ชัดหรอกค่ะ พูดผิดพูดถูกจะจะว่ากันนะคะ แม่รถพูดผิดพูดผิดพูดถูกอย่างนี้ละจ้า ใครชอบก็กดไลค์กดตามด้วยนะคะ กดติดตามนะจ๊ะ จะขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ
You're being overly cautious, you're checking your blind spots.
ลูกสาวหัวเราะ